หนึ่ง สอง สาม เอามา ดูไมตี้ต่อ ไหนไดลูกใหม่ แล้วตอนทำก็ต้องถอดไอ้ <coughs> คอมแอร์ออก คือจริงๆเนี่ยงานไดงานอะไรพวกนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมนะผมเป็น ช่วงล่างเฉพาะทางก็จะไม่ค่อยทำงานเกี่ยวกับไดสักเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้มันเป็นกรณีจำเป็น เราต้องเปลี่ยนขาแท่นเครื่องใหม่อะไรใหม่เนี่ยมันก็ต้อง จำเป็นต้องทำ ถอดไดเฉยๆไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับการทำไดนะ ก็ ตอนนี้ เราก็ ใส่ไดเข้าไปเรียบร้อยใส่พานเนี่ย ใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไล่ ตรงนี้ใส่ท่อลมเบรกท่อไหลกลับท่อน้ำมันอะไรพวกนี้ ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ใส่ไดกลับคืนนะใส่สายพงสายพาน เสร็จสับ นะ ก็จะได้จบขบวนการของไมตี้ไปไทเกอร์ ที่ผมพูดไว้ว่ามีรายการเพิ่มสรุปว่าก็คือ ได้เพิ่มรายการตามนั้นนะ ลูกหมาก คันส่งกลางคันชักนอกในนี่เปลี่ยนถอดออกไปแล้ว แล้วก็แท่นเครื่อง ซ้ายขวากับแท่นเกียร์ ทีนี้ รถมันสูงได้แค่นี้เวลาเปลี่ยนแท่นเครื่องมันก็จะลำบากนิดนึง เขามีข้อออกมาไงมันก็เลยขึ้น สูงไม่ค่อยได้ อ่ะมาดู นะ นี่แท่นเครื่อง ซ้ายกับขวา ทีนี้ว่าตอนที่เราเปลี่ยนแท่นเครื่องเนี่ยเดี๋ยว ไอตัวแผง กันลมพัดลมเนี่ยนะถอดออกเพราะว่าเดี๋ยวต้องดันเครื่องขึ้น จะต้องดันเครื่องขึ้นลอยขึ้นไปเลยเพื่อให้พ้นเพื่อจะเปลี่ยนตัวนี้ได้ เดี๋ยวเปลี่ยนแท่นเครื่องก่อน คือขั้นตอนการเปลี่ยนแท่นเครื่องนี่ผมจะไม่ถ่ายให้ดูนะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาถ้าถ่ายแล้วมันจะนานมากเลยนานแล้วมันจะตัดต่อมันก็จะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเสร็จนะเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วผมถ่ายให้ดูแล้วกัน ก็ นะก็ บอกไว้ว่า รายการที่แจ้งเพิ่มอันนี้เจ้าของรถ เห็นด้วยแล้วก็ทำต่อเลยแต่ก็ว่ามียกคลัตช์เดี๋ยวเราทำไอ้พวกนี้เสร็จสับเรียบร้อยก่อนแล้วก็ ไปประกอบไฟวินประกอบหวีแผ่นแล้วก็ยกเกียร์ใส่ เอาละโอเค เอาตามนี้ก่อนตัดไปก่อน แล้วแท่นเครื่องวางลงตำแหน่งแต่ยังไม่ได้ร้อยน็อตแน่นนะ น็อตยังไม่แน่นทั้งตัวบนด้วยเบอร์17อ่ะยังไม่แน่นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง ยกเกียร์ยกอะไรใส่ ให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วค่อยไล่แน่นทีเดียวมาทางนี้ บองเสียบไฟมามืดแล้วนี่มองไม่เห็นแน่
บริการต่อไปนี้เป็นบริการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อ่ะ เดี๋ยวใส่ไฟวินก่อน <coughs> 2ไปดูน็อตไฟวิน 3 5 6 7 8
จำเรียบตัวนะครับสวัสดีครับ
8 ตัวน็อตไฟวิน
ก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่
โอ้ย มาดูนี่ไฟวินเจียนมาแล้ว
ประเทศกัมพูชาครับ ครับ การ การ การ
ยกใส่เข้าไปเลย
ของเมืองพระตะบองประเทศกัมพูชานะครับเมืองนี้นะครับเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญมากที่สุดของประเทศกัมพูชาเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์นะครับเกี่ยวข้องกับสยามประเทศมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีและก็กรุงรัตนโกสินทร์ครับเป็นเมืองที่มีความเกี่ยวข้องอย่างมากที่สุดนะครับในกรณีเสียดินแดนจากประเทศฝรั่งเศสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปตำนาน
ไฟวินเจียนเนี่ยก็คือเจียนระดับ standard นะ
จึงเป็นที่น่าสน
ก็คือ
ยิ่ง
เรายกชุดคลัตช์แบบเป็นชุด standard เดิมๆก็เจียน standard
จากนี้ไปครับอยากให้ทนายเนี่ยนะครับ นั่งหน้า
ถ้าเป็นคลัตช์ซิ่งคลัตช์แต่งคลัตช์อะไรพวกนี้เขาจะต้อง
ขีด
ปรั
36แล้วเราจะ
บไฟวินปรับระยะกับ ชุดแผ่นกับหวีใหม่
ใจกลางเมืองพระตะบองนะครับ ก็จะมี
ปืนมาเลยบล็อกเบอร์
ที่เราเห็นนี่เป็นอาคารสี่เหลี่ยมนะครับ
อะไรเนี่ยเบอร์ 17 เตรียมปืนมา
ลักษณะรูปทรงของ อาคารเนี่ยทำเป็นชั้น สี่เหลี่ยมซ้อนซ้อนซ้อนรอบกันเข้าไปเรื่อยๆที่มาเป็นเหลี่ยมเป็นมุมแบบนี้เนี่ยเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบ Art Deco แต่มันเป็นแบบ Art Deco แบบ colonial ก็เป็นตลาดซึ่ง จะมีผู้คนเนี่ยนะครับมาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะครับ
ปรับเบอร์5เลยแรงสุด อ่ะเดี๋ยวเราเอาลูกปืนตัวเล็กออก ตูดออกไปแล้วนะ ลูกปืนตัวเก่า
ปรากฏว่าการมาไม่ทัน
แล้วนี่ลูกปืนตัวใหม่
ก็ดีเพราะว่า
ตัวนี้ก็เรียกลูกปืนไฟวิน
กระดูกสาย
หรือลูกปืนปลายเกียร์สี่
มา ก็ไม่เป็นอาหาร
น่าจะเรียกถูกนะไม่น่าจะผิดอ่ะ
สายมาไม่ทันตกใจมากพอเห็นที่ม้ายักษ์
บางทีศัพท์เรียกก็
ก็เลย
ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะผมบางทีพูดอะไรพลาดออกไปนี่ก็จะยุ่งเหมือนกัน
ละเวลาการขี่ม้าวิเศษออกมาเนี่ยนะครับ
ตอนต่อลูกปืนเข้าท
ในเมืองของ
ี่ต้องระวังก็คือ
ว่านะครับกษัตริย์
ลูกบล็อกที่เอามาทำเป็นแบบเนี่ย
ที่มีเวทมนต์มีความสามารถต่างๆตายหมด
ต้องให้มัน
พอเห็นม้าวิเศษ
เลยลูกปืนไป
เจ้าชายขี่ม้าวิเศษออกมา รู้ได้ทันทีเลยนะครับข้ามกำแพงพระราชวัง
พลาดโดนตรงซีนไม่ได้ใช่ตรงนี้
ที่จะมาแก้ผ้า นะครับ เอาพญาตะบองก็เอากระบองของท่านนี่แหละกระบองวิเศษนะครับ เหวี่ยงขึ้นไปและด้วยบุญบารมีของเจ้าชายเนี่ยนะครับกระบองนี้ก็ไม่โดนเจ้าชายกระบองก็ ตกลงไปในแม่น้ำ นะครับ ตกลงไปในแม่น้ำแล้วก็หายไปเลยคำว่า
เทลงไป
ภาษา
ให้มัน
ปัดกำบอง
ชนบ่ามันเลยบ่าลูกปืนมีบ่าพอดี
หาย
เอาละทีเนี้ยใส่ไฟวินโทษ ใส่
นะครับปัด
แผ่นหวีแผ่นคัด
นะครับ เจ้าชายก็เลยมีโอกาสนะครับ ทหาร กระบอง นะครับส่วนกระบองที่หายไปเนี่ยนะครับ ก็หากันไม่เจอนะครับและในที่สุดกระบองเนี่ย ก็กลายเป็นพระบ้านนะครับของ เมือง บ้านกระบองนะครับก็คือเมืองกระบองหาย
งานยกครัชเนี่ยผมทำให้ดูนะ
ไทยเรา
ก็
ก็มาเรียกนะครับเมืองนี้
ใครที่ไม่เป็นก็อย่าลองเอง ให้คนที่เขามี
เมืองนี้ว่า
ประสบการณ์หรือที่เขาทำเป็นให้เขาทำให้
บองหรือกระบอง อยุธยา
ทำเองถ้ารู้ก็ไม่มีปัญหา ถ้ารู้แบบรู้วิธีการอ่ะถ้ารู้วิธีการก็ทำเองได้
เขมรเองนะครับก็มีความเชื่อนะครับว่าพญาตะบองเป็นคนที่มีความ
นะ เห็นไหม หน้าเข้าหน้าออก
นะครับ
ผมจะเอาด้านนี้ลง
ไม่เป็น
<coughs> นะมันต้องด้านนี้ลงแหละ
มีการ
ถ้าเอาด้านนี้ลงมันก็ได้นะ มันก็ได้เหมือนกันนะใส่ได้เหมือนกันอะไรได้เหมือนกันแต่ว่า
ก็จะนิยม
มีปัญหานั่นแหละอย่าใส่ผิดตัวเนี้ย
เป็นพระกัน
ก็
ก็เลยเรียกกันว่าพระ
เอาขึ้นเลยเดี๋ยว
เพราะฉะนั้นในภาษาเขมร
เตรียมน็อตมันก่อน
วัดตำบองคนไทยเราจะเรียกกันว่า
น็อต
การเข้ามากราบสักการะบูชา องค์พระตะบองเนี่ยนะครับ คนกัมพูชาก็นิยมที่จะมากราบสักการะกันในเวลาเย็นนะครับเชื่อกันว่าในเวลาเย็นเนี่ยนะครับอากาศสลัว
1 2 3 4 5
นะครับ พระตะบองก็จะประกายหน้า
6 อ่ะน็อตหวีคัด
ให้กันมากมายแต่ว่าในเวลากลางวัน
ใส่เข้าไป
ก็ยังมีผู้คนนะครับมากราบไหว้บูชากันไม่ขาดสายนะครับมีดอกบัวขายนะครับดอกไม้ส้มตำหน้า
ทีเนี้ยการประกอบ
นะครับมี มะพร้าว
หวี
นะครับแล้วก็มีส้มตำ
ใส่
หมากพลู
เข้าไปในไฟวินน่ะ
หลายด้วยนะครับ
มันจะต้องมีตัวชุดนำศูนย์นะ
ก็
มันจะ คือเราจะต้องมีตัวนำศูนย์
ภาษา
ไอ้ยะ
อะไรครับ
เอาแล้ว
นี่นะครับสำคัญ
เกิดอะไรขึ้นนี่
พระตะบองนะครับเชื่อกันว่า
เกิดอะไรขึ้น
ตะบองนะครับก็จะเป็นการในเรื่องของ การค้าขายนะครับ นักธุรกิจค้าขาย
มีปัญหาอะไรสักอย่างแน่นอนเลย
ท่านผู้ชมครับมาที่
เดี๋ยวดูสิ
บูชาถวายเป็นตัวเลยนะฮะก็จะมาขอพร
มันยังไงกัน
จากท่าน พระตะบองนี้นะครับเพราะฉะนั้น คนมากราบกันไม่ขาดสายเลยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมาที่เมืองพระตะบองก็จะขอพรแทนท่านผู้ชมนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีสุขภาพวาสนานะครับเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละนะครับสาธุสาธุสาธุ ถามกันแบบยานิโคมากเลยนะครับใช้เวลา คำถามสนุกสนานนะครับ นะครับถามกัน ผม
หวีผิด นะ หวีผิดเดี๋ยวผมจะเอาหวีตัว
นะครับ
เก่ามาเทียบ
วันนี้ไม่ยาก แต่ก่อนที่ท่านผู้ชมจะ กด นะครับ กดไลค์ ถ้าหากท่านผู้ชมยังไม่กดไลค์กดติดตาม
เห็นไหม
รีบกดซะก่อน
หวีคนละเรื่องเลย
คำตอบของท่าน คำถามวันนี้ง่ายมากเลยตอนนี้ผมอยู่ที่
เห็นไหม
ประเทศกัมพูชา คำถามง่ายๆเลยอยู่ที่จังหวัดไหน ของ
ใช่ไหมหวีคนละอย่างแผ่นล่ะแผ่นคนละอย่างไหมเดี๋ยวเราเช็คดูเลย
ก็ได้ ของก่อนชอบ
หวีโตกว่าแน่ๆเห็นไหม
คือการดูแล้วไม่ แล้วผู้ชายกินแล้วไม่ยอมเยอะ
อะไร24
เหลือถ้าไม่ได้ดูก็ไม่รู้ใช่ไหม
22.5ดูแผ่นดิ แผ่นก็ 22.5 อันนี้มา 24 นะเห็นไหมว่า ความผิดพลาดมันมีหมดนั่นแหละจริงๆ การที่เราจะเช็คอะไร ให้มันชัวร์ก่อนที่จะยกเข้า มันก็สมเหตุสมผล แต่ความที่ผมมันมักจะไว้ใจร้านอะไหล่สม่ำเสมอเลย คือจัดของมาเสร็จปั๊บผมก็จะยกใส่ยกใส่พอยกไม่ได้ถึงจะรู้ ว่าไม่ได้ เพราะนั้นเนี่ยก็คือการเช็คอะไหล่ก่อนยกใส่มันก็สมควรแล้ว นะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนก่อน มันผิดมาทั้งชุดมันนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวตรวจเช็คพวก ลูกปืนกดคลัตช์ดูที่ว่ามันมาตรงไหม ถ้าไม่ตรงก็จะได้เปลี่ยนทีเดียว เอาละหยุดขั้นจังหวะนิดนึงเดี๋ยวเปลี่ยนของก่อน ของใหม่มาละเปลี่ยนเรียบร้อย เรามาใส่ต่อเลย อุ๊ยโอ้ยชนอีกแล้วเจ็บหัว <coughs> ตัวนี้มันเป็นของ 2L ที่เขาจัดมามันเป็นเครื่อง 5L อ่ะค้อนหยิบค้อนมาดิ ไม่ว่ากันความผิดพลาดอะไรผิด เพราะว่าอะไรผมจัดเองเนี่ย ความผิดพลาดก็ผมก็รับผิดชอบเอง ทีนี้ถ้ามันผิดก็คือเราก็ไม่ได้วิ่งไกลมาก แต่กรณีถ้าสมมุติว่า เจ้าของรถซื้ออะไรเองหาอะไรมาเองอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาซื้อมาจากที่ไกลๆเลยเนี่ยมันก็จะ ยุ่งและวุ่นวายกับการเปลี่ยนของแล้วเขาก็จะไม่คุ้มนะ กรณีที่ ซื้ออะไรมาเอง เพราะนั้น ใครที่นิยมซื้ออะไรเองก็ต้อง เอาชัวร์เข้าไว้ หรือไม่ก็ให้ช่างเขารื้อซะก่อนเอาตัวอย่างไปซื้ออันนี้ได้ จะได้ไม่ต้องวิ่งหลายเที่ยวเพราะถ้าวิ่งหลายเที่ยวก็ไม่คุ้มเหมือนกัน <coughs> ทีนี้การประกอบชุดหวีแผ่นคลัตช์เนี่ยมัน จะต้องมีตัวนำศูนย์ จะต้องมีตัวนำศูนย์ ในแผ่นคลัตช์เนี่ย ของผมก็เคยทำเอาไว้ เคยทำไว้แล้ว ชุดของไอ้โตโยต้าเนี่ย แต่ว่า หาไม่เจอไม่รู้ไปไหน พอเราหาไม่เจอเราก็ต้องใช้วิธีเก่าดั้งเดิมเรา ใช้วิธีเก่าดั้งเดิม เล็งเอาจัดทรงเอา ถ้าเราจะซื้อเครื่องไม้เครื่องมือที่ เป็นชุดนำศูนย์ก็มีขายนะเขามีขายอยู่ แต่ว่า ปีหนึ่งจะได้ยกคลัตช์สักกี่คันล่ะ จะได้ยกคลัตช์สักกี่ครั้ง ที่เราจะลงทุน เราก็ดูเอาว่า เราจะยกคลัตช์ได้สักกี่ครั้งที่เราจะลงทุนในการซื้อเครื่องไม้เครื่องมือ เพราะนั้นผมก็เลย ไม่ซื้อพูดง่ายๆนะ เราก็ใช้วิธีของเราไป จัดทรงเอา วิธีจัดทรงก็เนี่ยจับ บนจับล่างนะจับขอบสามเหลี่ยมเนี่ย นะสัมผัส ใช้วิธีการสัมผัส เอา ถ้าเรามีตัวนำศูนย์มันก็ง่ายอ่ะพูดถึงนะจับ นำศูนย์เสร็จปุ๊บเราก็ไล่แผ่น ได้เลยง่ายๆ ไว แต่ถ้าไม่มีก็ต้องใช้วิธีนี้ จัดทรงเอาให้มันพอดีพอดีแล้วเวลา ช่วงที่เอา ลูกเกียร์ยัดใส่เข้าไปเนี่ย ปลายเกียร์สี่มันจะต้องเข้าแบบพอดีพอดีกับเฟือง แล้วก็แต่งเอา เล็งเอา นี้ อันนี้เป็นวิธีดั้งเดิมนะ วิธีดั้งเดิมเลยอะเก่าแก่เลยเนี่ย ใช้การสัมผัส สามเหลี่ยม สามมุม เพราะว่าตัวแผ่นคลัตช์มันจะเล็ก เล็กกว่าจาน หวีนิดนึง แล้วก็สัมผัสเอา ปึ๊บ ปึ๊บ ตัวนึงตรงไหนมากน้อยตรงไหนเยอะแล้วก็ ขยับเอา เพราะว่าถ้ามันไม่ตรงเนี่ยเวลายัด ลูกเกียร์เข้าหรือปลายเกียร์สี่เข้าเนี่ยมันเข้ายากนะ เข้ายากถึงไม่เข้ายากหรือไม่เข้าเลยแหละ เพราะนั้นเราทำ จะต้องทำครั้งเดียว เอาให้แม่นๆเลย สัมผัสดู ปั๊บ ปั๊บอันไหนมากอันไหนน้อย ข้างบนจะขาดนิดนึงตบไปขึ้นไปปึ๊บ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  เอาละโอเค ทีนี้ก็ ขันน็อตเบอร์12เนี่ยเข้าไป อุ๊ยชนอีกแล้วหัว เวลาเราจะขันเบอร์12รอบๆแล้วก็ ทะแยงมุมไปเลยไล่ไปปั๊บ ปั๊บนี่ ปั๊บนี่ เห็นไหม ปั๊บนี่ไล่ไป ปั๊บนี่ เท่าๆกัน ไล่ไปเรื่อยๆปั๊บนี่ ไล่ไปเรื่อยๆ นี่ ทะแยงทะแยงไล่ไปเรื่อย เห็นไหม ไล่ไปอย่างเงี้ยไล่ไปจน ไล่ไปจนจบอะ บางทีตัวไหนมันไม่ทันเราก็ซ้ำๆมันเข้าไป สัมผัสมือเรามือเราตึงอยู่ สัมผัสมือเอา ให้มันลงเท่าๆกันไล่ๆกันไป ถ้ามันยังไม่ตึงมือเราเราก็ไล่ๆให้มันเท่าๆกันแล้วก็เริ่มต้นใหม่ นะไล่ใหม่ไปเลยอ้าวปึ๊บนี่ ปึ๊บไป ปึ๊บไปนี่อย่างนี้ ทำไปงี้ไปเรื่อยๆ อย่างนี้ ยังไงอย่างนี้ ตัวนี้ เอาละโอเค เดี๋ยวตัดไปก่อนประหยัดพื้นที่ memory โทรศัพท์ ก็ไฟวิน เอ้ยไม่ใช่ หวีแผ่นข้างบนจัดศูนย์เรียบร้อยแล้วก็ ไล่น็อตรอบเบอร์2เรียบร้อยหมดแล้ว ยกเกียร์ขึ้นมาเห็นไหม แล้วเรามาเปลี่ยนลูกปืน มันได้แค่เช็ดเช็ดลูบๆก็พอแล้วไม่ต้องไปเป่าเป่านี่ฟุ้งกระจายเลยคันไปหมดเลยนะ ทีนี้คือที่ผมต้องนั่งงี้เพราะว่า รถมันขึ้นได้ไม่สูงไง ถ้าจะย่อทำก็โก่งโค้งโก่งโค้งก็จะเมื่อยเอาไม่ใช่ว่ารักสบายนะ บางทีมันก็ มีอริยบทในการทำงานแปลกๆไปบ้างแหละ ไม่ต้องไปทำอะไรข้างในไม่มีรอยรั่วซึม ไม่มีรอยรั่วซึมไม่มี อะไรที่ว่ามันจะรั่วออกมา คือเราก็ต้องตรวจเวลาเรายกคลัตช์เนี่ยเราจะต้องตรวจดูว่า มันมี น้ำมันเกียร์รั่วออกมาทางนี้ไหม อะไรเนี่ยเราก็ตรวจดูให้เขาเพราะว่าในการยก แต่ละครั้งเนี่ยมันต้องได้เห็นหมดอ่ะ จับลูกเกียร์ไว้
ใส่ยางก่อนนะ
ไม่เป็นไรใส่ไปเดี๋ยวก่อนจะพึ่งมันจะต้องมีการขยับอีกอยู่ ปล่อยไว้ปล่อยไว้จับลูกเกียร์ไว้ นั่งลงย่อๆก็ได้จะได้ไม่เมื่อย แล้วก็ดึง นะ ดึงมันออกมาไง อันนี้ของเก่า นี่ของใหม่ ใหม่แล้วก็สวมเข้าไปมาเอาจาระบีมาก่อนไป
โตโยต้า
จับไว้ เนี่ย นะ ออกไปก่อนได้นี่ เราก็มาตรวจเช็คดูเนี่ย ตัวนี้มันเป็นยังไงมัน เพราะว่า ความกลมยังเป็นปกติ ใช่ไหมเราก็ จระบี พอแล้วพอ จระบีรูปตรงนี้ ตรงลูกหมาก เรียกลูกหมากขาก้ามปูคัด เห็นไหมข้างในนี่เราก็ใส่เข้าไป ถ้ามันสึกนะตรงนี้ไอ้ก้ามปูถ้ามันสึกเราก็เปลี่ยนให้เขา แต่นี่มันไม่สึกมันก็เป็นธรรมดาที่มันเสียดสีกันน่ะ อาจจะมี ริ้วมีรอยมีสนิมหน่อย แต่ไม่สึกแบบว่ากิน ไปข้าง หนึ่งอะไรเนี่ยไม่ใช่ แล้วก็ใส่ของเก่า หน้านี้ด้วย รูปๆ บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เปลี่ยนก้ามปูไปเลย มันใช้ได้อยู่เราก็ใช้ไปสินะไม่ต้องไปเปลี่ยนให้มันเสียตังค์เพิ่ม <coughs> ไอ้ตรงนี้เราก็รูปหน่อยๆรูปนิดเดียวไม่ต้องเยอะ จะไปใส่จนเละเทะเละเทะเลยนะมัน เล็ดลอดอ่ะถ้ามันเล็ดลอดเข้าไปที่แผ่นโครงแผ่นคลัตช์อ่ะมันก็จะลื่นเลย เอามาก้ามปู ยัดใส่เข้าไปเลย นี่ ป๊อก เข้าไปแล้วทีนี้ พอเข้าไปเสร็จปั๊บ ดู ความยากก็จะอยู่ตรงนี้นะ คือความยากอยู่ตรงนี้แล้วเราจะต้องลองดูก่อนเอาจับไว้จับกาปู เราจะต้องลองดูก่อนลองตบดูป๊อกป๊อกมันเข้าไหม นะเนี่ยคือเราลองตบดูถ้าเราตบเสร็จปุ๊บมันเข้าล็อกสปริงปั๊บ มันก็เห็นไหมเนี่ยมันหยุดแล้ว เราดึงดูแสดงว่าสปริงเกี่ยวแล้วนะนี่ ถ้าสปริงเกี่ยวแล้วก็แล้วกันจบแค่นั้นเอง เอาละโอเคมาถึงขั้นตอนนี้ ยกเกียร์ใส่ คือตอนที่เรายกออกก็เห็นอยู่ใช่ไหมว่าตอนเอาออกก็ยากอยู่พอมาถึงตอนนี้ตอนเอาเข้าเนี่ยสิ ผมว่ายากกว่า เพราะว่าที่ว่ามันยากเนี่ยก็คือ ยากตรงนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังพูดให้ฟังอย่างนี้ เดี๋ยวเราเอาจระบี ลูบ ตรงสลักมันนิดนึง เอ๊ะสลัก มันจะได้ลื่นๆมันเป็นสลักเขาเรียกว่าสลักศูนย์ หัวหมูเกียร์เราลูบตรงนี้ แล้วตัวไหนตัวตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะ ลูบ แล้วก็ ตรงหัวหมู แล้วก็ใส่เข้าไปด้วยให้มันลื่นๆไว้ รูนึงก็นี่ แต่ว่าถ้า ตรงหัวหมูเนี่ยเราใส่จระบีเข้าไปเนี่ยบางทีนะ แค่รูปๆมันก็พออย่าไปใส่เยอะ เพราะถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันก็กลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแรงดันแรงต้านทำให้เรายัดไม่เข้า อันนี้ถ่ายยาวๆไปเลยให้ดูกันยาวๆไปเลย จนกว่าจะ เอาเข้าเสร็จแล้วค่อยตัดช็อต อ่ะ ข้างหน้าเนี่ย ผมเอาไอ้เข้มายันแล้วเอาเสานี่มายันให้หัวเครื่องมันกระดกขึ้นนิดนึงเพื่อจะรับตรงนี้ อีกอันหนึ่งที่พูดค้างไว้เมื่อกี้ที่บอกว่าจะยัดยากก็คือ รถอะมันอายุอานามมันก็นานแล้วนะมันนานมาก ความเสื่อมของแท่นยางรองหัวเก๋งอะพวกแท่นเก๋งอะไรพวกนี้มันจะทรุดลงมาพอมันทรุดลงมาเสร็จปุ๊บมันติดเนี่ยหัวหมูไม่ได้ติดแถบเนี้ย นะ มันไม่เหมือนใหม่ๆ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ ยากนะรู้เลยว่ายัดยากแน่นอนขึ้นไป ดันมาข้างหน้าก่อน ดันไปเลย เดี๋ยวต้องกระดกหางขึ้น ดันมาดันมาอีกดันมาให้พ้น อ๋อเฉลียง